ไม่ได้เจอกันนานเลยครับพี่ผมหายไปเกือบเดือนใช่ไหมล่ะ พายุเข้านะครับผมไม่สบายเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้มีการอัพคลิปออกมาให้เรื่อยๆนะครับผมนะ ต้องขออภัยด้วยจ้า วันนี้ครับผมมี Honda CBR ปี 19 นะครับผมแต่งเต็มทั้ง 2 คันนะครับที่จริงมี 3 นะมันจะมีอีกคันหนึ่งเป็นสีดำล้อทองนะครับผมแต่ว่าเรา นำรถเข้าไปเช็ค เครื่องและระบบที่ศูนย์ Honda Big Wing นะครับผมนะผมบอกเลยนะครับว่าร้านเราเนี่ยไม่ใช่ขายรถกะโหลกกะลานะครับผมเราต้องเช็ครถ ให้มันสภาพดีเยี่ยมนะครับผมเพื่อที่จะส่งมอบให้คุณลูกค้าอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผมนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มที่คันแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวทีละคันนะครับผมสับย่อยสับย่อยสับย่อยออกไปนะครับแล้วก็คันนี้ทั้ง2คันนะครับไม่ใช่คันนี้ดิทั้ง2คันเนี่ยก็จะมีท่อแต่งนะครับผมเดี๋ยวก็จะได้ฟังเสียงท่อไปด้วยกันนะครับผมนะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่เพิ่งมาดูนะครับเพิ่งกดติดตามก็อย่าเพิ่งกดข้ามไปดูคลิปอื่นนะครับผมนะผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับผมมาเริ่มจากคันแรกครับผม คันแรกนะครับก็เป็นตัว Honda CBR 650R ปี 19 นะครับผมนะก็ปี 19 ทั้ง 2 คันนั่นแหละผมจะพูดทำไมล่ะอ่ะคันนี้นะครับด้านหน้านะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นน็อตแต่งนะครับผมแล้วก็มีหมุดกระจกมาให้นะครับเป็นลายเคปล่านะครับผมนี่เลย ลูกค้าเห็นไหมครับแล้วก็ตัวชิลนะครับจะเป็นชิลต่ำนะครับจะเป็นสีลมควันนะครับผมแล้วก็มาบริเวณตรงแฮนด์นะครับก็จะเป็นตัวแฮนด์แต่งนะครับก็จะ กดเข้ามาหาผู้ขับนะครับก็ สรีระผู้ขับเนี่ยก็จะเหมือนแบบว่าหมอบตลอดเวลานะครับผมนะ อ่ะแล้วก็ตัว ด้ามเบรกด้ามคลัตช์นะครับก็จะเป็นด้ามเบรกด้ามคลัตช์แต่งเหมือนกันนะครับผมนี่เลยผมชอบตรงนี้นะเขาแต่งแบบ น็อตแต่งทุกจุดเลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็บริเวณตัวถังนะครับผมแล้วก็ตัวถังก็จะเป็นติด เคปล่ามาให้นะครับผมนี่เลยนะแล้วก็จะมีตัว กาดแฮนด์มาให้นะครับแต่ว่าจะมีแค่ฝั่งเดียวนะก็คือจะมีแค่ฝั่งเบรกนะครับผมก็จะเป็นลายเคปล่าเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ปลอกแฮนด์ก็เป็นปลอกแฮนด์แต่งนะครับผมนะแล้วก็นะครับตัวบริเวณเครื่องอ่ะเดี๋ยวผมขอฉายไปที่ตัวบริเวณเครื่องก่อนบริเวณเครื่องนะครับก็จะมีตัวกันล้มมาให้นะครับผมกันล้มบริเวณเครื่องและก็ยังเล่นสีเหมือนกันนะครับก็เป็นสีทองนะครับเพราะว่าคันนี้ก็จะ ลูกค้าก็จะเน้นเป็นโทนแดงทองนะครับประมาณนี้ก็สวยนะสวยเหมือนกันอ่ะดูสภาพเครื่องไปด้วยนะครับผม ต่อมานะครับผมมาที่บริเวณตัวท่อนะครับ จะเป็นท่อ dynamic นะฮะบอกเลยว่าลั่นแน่นอนนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมี test เดี๋ยวเราจะมี test เสียงท่อกันด้วยนะครับผมนะ ที่สุดนะครับผมแล้วก็ดูสภาพยางครับผม สภาพยางใช้งานได้นานๆนะครับผมแต่ว่าที่เราให้ดูสภาพยางก็ให้ดูไป เท่านั้นนะครับ เพราะว่าก่อนส่งมอบเราจะเปลี่ยนยางใหม่ให้ลูกค้าทุกเส้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็ตามนะครับผมนะทางร้านเราจัดให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาบริเวณตรงด้านท้ายนะครับ ผมด้านท้ายก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวแต่งนะครับ นี่ตรงนี้2จุดนี้นะครับ ผมนะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ คันนี้นะครับ ผมก็มีให้แค่เบาะของผู้ขับนะครับ ส่วนผู้ซ้อนเนี่ยก็จะเจ็บตูดนิดนึงนะครับ <laughs> ก็จะเจ็บตูดนิดนึงนะครับผมถ้าใครอยากซ้อนนะครับผมนะ รถคนโสดอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้คนอื่นซ้อนนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีควิกชิปมาให้นะครับผมนะนี่เลย เป็นไง คุ้มๆครับคันนี้แต่งเต็มมากนะครับผมแล้วก็สุดท้ายครับผมเหมือนเดิมครับ ในช่อง JJbigbike นะครับผมเรา เรียวๆไปด้วยกันครับดูเลขไมล์ไปพร้อมกันเลยครับผมนะเราจริงใจครับผม เลขไมล์จะอยู่ที่ 15,635 นะครับผมนะ โอเคจบแล้วเนาะดูของแต่งจบเรียบร้อย เหมือนเดิมครับ เราฟังเสียงท่อครับผมนะมา โอเคเป็นไงบ้างครับ <coughs> เป็นไงบ้างครับเร้าใจไหมฮะ <laughs> มาเดี๋ยวเราไปคันต่อไปกันนะครับผม คันต่อไปกัน ฟึบ คันต่อมานะครับก็เป็น <coughs> ขอโทษครับ คันต่อมานะครับผมคันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับตัว คันนี้ก็จะเดิมๆเกือบทั้งคันนะครับแต่ว่าจะมาพร้อมกับตัวท่อแต่งนะครับเป็นท่อ Akrapovic นะครับนี่เลยตรงนี้นะครับ คันนี้จะไม่ได้แต่งอะไรมากนะครับก็เป็นตัวชิวสีลมควันนะครับแล้วก็มีกระจกมาให้นะครับซึ่งต่างจากคันนั้นคันนั้นไม่มีกระจกมาให้นะ ประมาณนี้หากลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปก็อาจจะได้เพิ่มเงินเกี่ยวกับเรื่องกระจกปลายแฮนด์ก็ได้นะครับถ้าเป็นคันนี้นะครับถ้าผมได้ไปผมจะไปเพิ่มตัวกระจกปลายแฮนด์มาดีกว่านะครับผมนะประมาณนี้ก็จะเพิ่มความสวยงามของรถ ไปมากยิ่งขึ้นนะครับไปมากกว่า <laughs> ไปมากยิ่งขึ้นนะครับมันจะมากกว่ายังไงรถมันสวยอยู่แล้ว อะไรวะเนี่ย อ่ะ นี่เลยครับสภาพรอบคันนะครับคันนี้ก็คือเดิมๆเกือบทั้งคันนะครับ ยกเว้นตัวท่อนะครับ เป็นท่อแต่งนะครับ เป็นท่อ Akrapovic นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องกัน คันนี้จะไม่มีตัวกันล้มมาให้นะครับ บริเวณเครื่องนะ สภาพเดิมๆประมาณ 80% ได้นะครับ ประมาณนี้ท่อ Akrapovic ครับผม ท้ายก็เป็นท้ายเดิมครับผม ย้ำนะครับว่า ผมอยากให้ คุณผู้ชมนะครับ ที่ดูผ่านแพลตฟอร์มอื่นนะครับ ถ้าอยากเห็นสภาพรถจริงๆ ให้มาดูที่ YouTube นะครับ เพราะว่า ผมเนี่ย ถ่ายเป็น 4K 4K ไว้ไง ถ่ายเป็น 4K ไว้เวลาผม render คลิปก็จะ render เป็น 4K ไปเลย ก็จะเห็นสภาพรถจริง ที่มากยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะต่อมาก็มาดูเลขไมล์เลยครับ คันนี้ก็จะจบเร็วๆหน่อยนะ เพราะว่า อ่ะผมพูดเลยมันไม่ค่อยมีของแต่งยกเว้นตัวท่อแค่นั้นเอง นอกนั้นเดิมๆหมดอ่ะคันนี้ปี 19 เหมือนกัน เลขไมล์29,000 29495เลขไมล์นะครับผมนะ หากใครสนใจหรือยังไงก็แคปหน้าจอแล้วก็ทักมาหาผมนะครับ ประมาณนี้